สวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้กะเดินทางมา หาปู่หนองหาน นะครับเนาะ มีโอกาสงวดที่แล้วบ่ได้มานะครับวัน งวดที่แล้วนี่ก็ออก07นะครับบนกะ05หลวงพ่อว่าโอ้ยย่ำบอกเลขคือกับบ่มาจากเทียว่าซั่นว่าบัดอันเลขออกแล้วค่อยพากันมาว่าซั่น งวดก่อนคือกันครับออก เพิ่นบอกออกทั้งบนทั้งล่างเด้อครับเด้อ บาดนี้งวดนี้เพิ่นบอก ออกล่างของเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าทีมงานกับบ่ได้มาครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อ ขอสำคัญให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะ เราสิมีโอกาสเข้ามาหาหลวงพ่อมาคุยกับหลวงพ่อเพิ่นสิได้ ว่าเพิ่นฝันดีแล้วนะครับเด้อเฮาสิได้ฟังคำฝันจากเพิ่นว่าเพิ่นฝันจังไดเนาะครับ FC ครับ นี่ก็คือ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาซอยงานทางเพิ่น อาจารย์อยู่ทางอีกวัดหนึ่งเนาะครับเนาะก็ได้ตามมาครับบ่แม่นได้ไปหาเพิ่นอยู่วัดบ่พอ ก็เลยตามเพิ่นมาเนาะครับเนาะก็เลยมาเห็นเพิ่นอยู่นี่ครับ FC ก็สิได้เข้าไปสอบถาม เรื่องความฝัน ว่าเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้ตัวใดแน่นะครับเนาะเฮาก็สิมีได้โชคได้ลาภให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเพื่อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างกลางๆนะครับ FC ครับไปบาดนี้สิพาเข้าไปหาหลวงพ่อสอบถามความเป็นมาว่าเพิ่นเป็นหยังคือได้มาอยู่ทางนี้ครับ FC ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ นมัสการปู่
เอาละบ่
เอาแล้วเด้ปู่มานมัสการ
เอามาดิกาขอเจริญสุขเจริญพรคุณโยม สบายเนาะ
ครับพ่อไสวพารวยครับ
พ่อสบายพารวย
ครับ
หลวงพ่อกะเดี๋ยวนี้ก็มาซอยงานหลวงพ่อ นิคมบ้านโนนจำปา
ครับผม ครับหลวงพ่อได้มาได้จากมือเหรอครับอยู่นี่
แต่วันที่3
ตะวันที่3
วันนี้ก็วันที่10ได้ให้ว่า 10มื้อซะ
ครับ ครับ มาได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะครับ
วันนี้มื้ อวานก็เลยไปงานศพบ้าน้
โอ ครับ
โพ บ้านงิ้ว ตำบลนางิ้วบ้านโพ
โอ้หลวงพ่อไปทำมันโอ้ไปทำมันกิจนิมนต์ติดกิจนิมนต์ไปครับ
อำเภอโนนสะอาด บ้านโพตำบลนางิ้วอำเภอโนนสะอาด
ครับ
ไปเผาศพ
ครับโอ้เพิ่น
เมื่อไปเผาศพแล้ววันนี้ก็ผู้นั้นเขาก็ตาย
ครับ
เขาอายุ52ปีเนาะ
52 ปีโอ
วันนี้หลวงพ่อเลยมานอนฝันกลางคืน
้ ครับ
คล้ายๆว่าคือจังเขามาบอกว่าเป็นผู้นั้นจังมันไผ
เอา โอ้แต่บ่แม่นผู้ตาย
แต่ว่าจักไผแต่ว่าค่าย
อ๋อ ค่ายๆที่ครับ
คนขาวๆคนนั้นบ่รู้เฮาบ่อยู่หั่นเฮาไป
อืม ครับ
วันนี้ก็เลยมาบอกว่า
อืม
เขียนให้
ครับ
92กับ12
92กับ12โอ้เขียนให้เลยบ่ปู่
เขียนให้92 12อยู่นี่แล้วเลขว่าซั่นเด้
โอ
อาจ้จะเป็น92หรือ12หรือคำว่าอยู่ในหันก็หมายถึงว่าอยู่ในหันก็สิ
ครับ อืม
แยกเอา
ครับผมครับอืมอืม
ก็จะเป็น12ตัวสมมุติเนาะ
อืมครับผมอืม
วันนี้ก็เลยฝันซั่นล่ะเขาบอก
ครับ อืม
หลวงพ่อก็เลยหูเมื่อขึ้นประมาณ6 ทุ่มมื้อคืน
ครับ
วันที่9ยังมาแรง
อืม โอ้
นอนอยู่พุ่น
เมื่อคืนนี่ติหลวงพ่อฝันเมื่อคืน
มื้อคืนวันที่9ยังมาแรงมื้อนี้วันที่ 10บ่แม่นบ่
ครับผม ครับวันที่10มื้อนี้ครับ
วันนี้ก็ได้ฝันเขามาเขียนบอก
อืม
เอ้า อัน92กับ 12ออก100%แม่นบ่
ครับ อืม
หลวงพ่อว่า
อืม
วันนี้ก็มันโอ้ถ้าเบิ่งเลขหลวงพ่อนั่นสิคือกันบ่หักบ่ได้ให้เขาจักไปเลยหักฝันไปเลย
อืม ครับผม
ผมเมื่อขึ้น6 ทุ่ม
ครับ
เล่นนางสวดมนต์เล่นว่าเรื่องนี้ยันฝันไปเรื่องอื่นเลยสวดอีก
เออ ครับ อืม
เลยบ่ฝันต่อ
อืม
ความหมาย
เออก็เลยบ่ฝันเลยพอสวดมนต์แล้วก็ได้
วันนี้อันนี้จะว่าย้อนหลัง
ครับโอ้ครับ
วันที่1ผ่านมา
ครับ
หลวงพ่อฝันเห็นอาจารย์ ผู้หนึ่งก็หมู่เดียวกันเคยฝันเห็นตลอด
ครับ
เลยเป็นหมู่เดียวกันนั่นล่ะเลยฝันเห็นเพิ่น
ครับ อืม
ฝันเห็นเพิ่นโอ้เพิ่นนี่มัน เกิดพร้อมกัน
อืม
อายุ74พร้อมกันปีนี้
ครับ
หลวงพ่อเลยว่าว่า ได้7ตัวเดียวไปเอา0ใส่
เออ
07อายุเพิ่น74หลวงพ่อก็74เกิดพร้อมกันเอา
ครับ
07กับ
อืม
74ออกเลย
โอ
ออก้ 07นี่ความหมาย
โอ้ โอ้งวดก่อนนี่บ่ปู่
งวดผ่านมานี่ที่บอก
โอ้งวดที่ออก07ล่างนี่
ละนี่ว่าผ่านมานี่ละ
โอ้โอ้ โอ้ยทีมงานก็บ่ได้มา
ก็เลยออกเลย วันนี้เพิ่น
ครับ
บัดนี้ก็อันมางวดนี้
ครับ
ก็เว้าไปแล้วฝัน
ครับ
บัดนี้ย้อนหลังอีกไงงวดนี้ฝันอยู่บ้าน
อืม ครับ ครับ โอ้
อยู่พุ่นละหนองหาน
ครับอืม
บ้านอยู่หนองหาน
ครับ
ก็เลยฝันจังซี่
ครับ
ฝันเห็นหลวงพ่อ
อืม
ผู้หนึ่ง
อืม
ก็เลยจักไปยังน้ำกันผู้นั้นก็เป็นหลวงพ่อก็เคยฝันเห็น
อืม
แล้วก็เพิ่นย่างไปยังบวกกับหลวงพ่อเพิ่นลอดตารางไป
เออ
โอ้ลอดตารางไปยังถึงผมว่าไปน้ำดอกลอดตารางบ่มันแนวผมก็เลยโค้งๆทั้งเพิ่นเพิ่นเลยลอดตารางไป
โอ้ครับ เออๆครับ
นี่ความหมาย บัดนี้หลวงพ่อก็เลยว่า มาตี8ตัวเดียว
อ๋อ
เอาตี8ตัวเดียวคล้ายๆกับก่อนอันนี้ฝันอยู่ทั้งพุ่น
อืม ครับผม
อันนี้ย้อนหลังหัวใจตัว
ครับๆอืม
อันเลยว่ามี8อย่างน้อบัดนี้ก็เลยวางสิ
อืม เออ
ก็เลยว่าอันนี้บ่ทันว่า8หยังดอกแต่ว่าเป็น8ซื่อๆหาใส่เอาบ่บนกลางอันนี้ความฝันทั้งนั้น
อืม ครับผม
อันฝันทั้งนี้ก็คือบ่ให้ฟังนั่นล่ะ
ครับ เอาเว้าให้ฟังใหม่แหน่หลวงพ่อไปอั่น สวดพระอภิธรรมอยู่บ้านเพิ่นเนาะ สวดแล้วก็ไปนอนอยู่วัดบ้านเพิ่นบ่ครับ
ไปนอนวัดเพิ่นมื้อวานนี้
โอ้ ฟังที่แรกก็บ่ทันได้เข้าใจเนาะ FC ครับ
โอ้ บ่อยู่
คือว่าหลวงพ่อเพิ่นจิตนิมนต์ไปสวดพระอภิธรรมอยู่ ทางบ้านงิ้วนะครับเนาะเพราะว่ามีคนเสียชีวิต
เผาศพ เผาศพเมื่อวาน
ครับเพิ่นก็เลยติดนิมนต์อยู่หั่นเพิ่นแล้วก็เลยไปนอนอยู่วัดบ้านงิ้วโอ้
ตำบล
ทางภูมิวัดบ้านงิ้วเลยมาหาเพิ่นมาหาหลวงพ่อเนาะครับเนาะเพิ่นมาว่าหาหลวงพ่อจักประมาณจักทุ่มครับ
ประมาณ6 ทุ่ม
ประมาณ 6 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ FC
กูกลัวนิดหน่อย
ครับก็กลัวนิดหน่อย
จำได้อยู่
เพิ่นว่า
เบิ่ง
ครับ
โทรศัพท์
นะเพิ่นเบิ่ง
มันมาบอก
ครับ
ว่าอันคือว่าน่ะมันสิซ้ำกัน
ครับเพิ่นว่าจังไดครับ
เพราะว่า1 92 12นี่ล่ะ
เพิ่นเอากระดาษมาเขียนให้หลวงพ่อเลยบ่คือจังได
เขียนมาให้เบิ่งเลย
เขียนมาให้เบิ่งเลย
จักสิแม่นแต่ว่าซ้ำนั่นล่ะแต่ก็หลวงพ่อก็บ่ท่านเชื่อใจแน่ใจมีแต่เว้านี่เว้าให้ฟังซื่อ
ครับ อ๋อครับ
แต่บ่ว่าท่านแน่ใจบ่คนละมอ้งอาจสิเป็นของเขาเฮาก็บ่รู้
โอ ครับผม
อันนี้เว้าให้ฟัง
ครับผม เฮาก็บ่ฮู้
อันนี้ย้อนหลังก็เว้าฟังแล้วเนาะก็บ่ซ้ำซาก
ครับผม ครับบ่ซ้ำซากคือก็
อันนี้ละเอาไปทางหน้าครับนั่นบัดนี้งวดต่อไปนี่ก็งวดก่อนก็คันมาหาก็มันใครอยู่ดอกก็ปล่อย07กับ74ก็บ่มาหาบุญวาสนาก็เข้ากันแน่ครับบ่เข้ากันแน่
ครับ ครับ ครับ
หลวงพ่อก็จะให้ได้อยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกถึงมาอยู่พี่ก็นำมาขอเจริญพรนำหลายๆ
ครับผม ครับผม ครับผม
หลวงพ่อก็บ่ทันกลับง่ายก็แล้วงานอาจารย์แล้วจังสิกลับ
ครับ
ปลายเดือน
อืม
งวดหน้าเจอกันงวดหน้าทั้งนั้น
อยู่วัดเป็นบ่หลวงพ่อ
อยู่วัดงวดนั้นงวดต่อไปเจอกันอยู่วัด
ครับ งวดต่อไปเจอกันอยู่วัด
งวดหลวงพ่อก็ว่า
ครับ
ขามาท่านอยู่
อืม
แต่ว่าสิ้นเดือนก็เลยมาพี่
ครับ
อันนี้เราขอให้โยมพี่หน้าเอาที่บอกไปนี่มันก็สิซ้ำกัน
ครับ
ผ่านมานี่มันก็เขาในหันเบิดแล้ว
ครับ
การฝันกันยังก็หูจักเบิดแล้ว
ครับ
แต่ในใจหลวงพ่อนี่ก็ฝันบางสั้นละคิดว่ามันสิคันสิเป็นคือ
อืม
งวดผ่านมา
ครับ
มี8มันสิเป็น8หยัง
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าฝันเห็นหลวงพ่อย่ำใดนี่มี
ครับ
8กับอาจารย์นี่แหละฝันกูเทียมมันมี8อยู่แต่สิเป็น8หยัง
ครับ
แต่หลวงพ่อก็มาคิดดิบัดนี้
ครับ
ตีก็มาตี83
โอ้
82 83สิคือบ่เท่านั้น
โอ้
ความหมาย
เอาความหมาย
82 83เป็นหยังจะว่า 82มันไปสององค์
82 83 โอ
หล้วงพ่อกับพระนั่นเพิ่นรอดตารางไปเลยว่ามี8
ครับ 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 อ๋อ
82 83ความฝันอันอยู่พุ่น
ครับครับผม
ความฝันอันมือนั่นก็คือบอกให้ฟังนั่นละ
ครับ
เอามาเขียนให้100%เด้อจังปะแม่นบ่สนหรอกก็เลยว่า
อืม อืม
เอามาเบิ่งเรียกหลวงพ่อหาเทียคือกัน ก็เขียนไปเอามาจากฝันไปเลยบัดนี้เลยหูมือก่อนนี่ล่ะเท่านั้นขอให้โยมพิจารณา
อืม ครับ
นี่ล่ะฝันสั่นละ
บัดอันมื้อคืนวานนี่ฝันนี่เขาบอกคักบ่ครับหลวงพ่อ
นี่ละบอกจังซี่ละ
บอกคือกันบอกคักคือกันเขาว่าจั่งใดเขาว่าจั่งใดเนี่ยครับ
ก็ตัวนี้ละ ก็ว่า9212นี่แหละเขียนให้เท่านั้นแหละ
อืม9212 เขียนให้
ออก 100%ว่าซั่นแม่นบ่เลยวางเสียอ๋อถ้าเบิ่งเลขหลวงพ่อได้สิแม่นคือกันบ่
โอ้
ก็เลยบ่ให้เขาเบิ่ง
ครับ
ก็เลยหูเมือ
โอ้เลยหูเมื่อก่อน
นี่ล่ะความหมายฉะนั้น
อืมครับ อืม
ขอญาติโยมพิจารณาเบิ่ง
ครับอืม
นี่คงสิเข้าใจเนาะ
ครับผมอืม
ขอยุติในการ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลวงพ่อที่ให้แนวทาง
ขอเจริญสุขเจริญพร
จากทางช่อง
ให้อยากให้โชคให้ลาภอยู่ดอก
ครับผม
มาหาก็ดี แต่ฟันท่านกับพี่หน้าเอามันก็ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ครับ
อันมันก็บ่หลายมันก็ซ้ำซากกันที่ผ่านมาแล้วมันก็ได้ซ้ำกัน
แมน ครับผม
แต่ต้องขอเจริญพรคุณโยมสวัยก็จึงค่อยแพร่ผายญาติโยมผมมีศรัทธาหรือว่าที่ไหนก็ให้พี่หน้าตีตองว่าดวงวาสนาตาหลวงพ่อฝันสันนี้เป็นจังไดก็พี่หน้าเอาท่านขอเจริญสุขเจริญพรเด้อคุณโยมเอ้ย
สาธุ สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุนี่คุณหลวงพ่อก็ให้เป็นแนวทางไว้นะครับเนาะ บัดนี้ FC เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขที่หลวงพ่อเพิ่นเว้านะครับเด้อ FC ครับ ครับนี่ก็คือตัวเลขของปู่เพิ่น ให้มาเด้อครับเด้อ FC ครับ ครับผม ครับหลวงปู่เพิ่น นิมิตเพิ่นฝันเนาะครับเนาะ FC ครับตัวนี้ครับ FC เอา ครับหลวงปู่เพิ่นฝันตัวนี้นะครับเด้อ เพิ่น ปู่หนองหานเนี่ยนะครับเนาะเพิ่นเคยให้เข้ามา แทบทุกงวดครับ FC ครับ ปู่หนองหานเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาพอมาเห็นกับเพิ่น ก็เลย ได้มาสอบถามปู่เพิ่นก็เล่าให้ฟังเนาะครับ FC ครับ ให้ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเนาะครับเนาะให้กับ FC ทุกท่านทุกคน อยากให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับ ขอให้ FC ของพ่อไสวที่เขามาชมคลิปมันจงร่ำจงรวยกันทุกคนทุกคน คลิปนี้ก็ ครับคือตัวเลขที่เพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันอยู่สองหม่องนะครับเนาะ หม่องหนึ่งเพิ่นฝันว่าอยู่บ้านเกิดบ้านเก่าเพิ่นอยู่หนองหานนะครับเด้ออยู่ในเขตหนองหานนะครับเนาะเพิ่นฝันแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยจำไว้ตั้งแต่ต่องวดครับ FC ครับ พอวัง 2-3 มื้อนะครับหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับนะเพิ่นก็เลยมาติดนิมนต์ ไปสวดอยู่บ้านครับ FC ติดนิมนต์ไปสวดอยู่บ้านแล้วเพิ่นก็เลย ไปพักอยู่กับวัดที่เพิ่นสวดนิมนต์ก่อนว่าติดนิมนต์อยู่เพิ่นก็เลยไปนอนเพิ่นว่าคล้ายๆว่าคนที่เสียชีวิตไปที่เพิ่นไปสวดนะครับเนาะ นำไปบอกเพิ่นอยู่วัดครับ FC เพิ่นว่าเขียนให้แน่นอนครับเพิ่นว่า ร้อยองค์เขียนให้ตัวแดงครึ่งๆว่าซั่นครับ92กับ12นะครับ FC ครับ ส่วนที่เพิ่นมั่นใจคือสุดที่สุดนี่คือเพิ่นฝันเห็นหลวงพ่อรุ่นเดียวกันเนาะครับเนาะเพิ่นรุ่นเดียวกัน เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเพิ่นว่าตัวนั้นคือมั่นใจถ้าเห็นฝันจังซั่นล่ะคักก็ซั่นว่านะครับ FC ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนั้นเพิ่นก็คัก ในความฝันของเพิ่น นี่ก็คือเป็นแนวทางซื้อนะครับเด้อ FC ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะเด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า18 ปี ก็ควรให้มี ผู้ใหญ่ คอยดูแลนะครับเด้อ FC ครับ จดไว้นะครับเด้อ FC หรือบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับ FC ครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อขอขอบบุญขอบคุณที่กำลังแรงใจมาบ่เคยขาดสายคอมเมนต์แต่คอมเมนต์เข้ามาหาพ่อไสวมีแต่ดีๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ ก็สิได้ขอ ยุติคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอให้ FC ของพ่อไสวให้รวยๆแบบความกันเด้อครับเด้อ เอา คนที่งามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนที่สวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนที่แก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนที่รวยรวยศีลทานใช่บ้านตู ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ